สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง กินอีกแล้วค่ะ ข้าวปุ้นน้ำยาป่าค่ะพี่น้อง เมนูมักนะคะ มามาเด้อค่ะ เมนูแซ่บ เมนูมัก กินยามใดก็ซึ้งแฮงค่ะพี่น้อง <laughs> มามาเด้อค่ะ สายข้าวปุ้น สายข้าวปุ้น สายเด็กเส้น น้ำยาบ่ฮ้อนปานใดหรอกค่ะพี่น้อง น้ำยาแบบกินง่ายๆหรอกค่ะ บ่ค่อยฮ้อนปานใด มามาเด้อค่ะ ข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่ายค่ะ สะระแหน่ค่ะพี่น้อง มาม้วนเส้นแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง คำแรกแหกหมานค่ะ คาวตองค่ะ ผักมีแค่สองอย่างเด้อค่ะพี่น้อง มีสะระแหน่แล้วก็คาวตองค่ะ มื้อนี้มาแบบง่ายๆ ค่ะ เส้นยาวค่ะ ม้วนดีขนาด กินไปท้องฮ้องไปแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อใดก็หิวจนว่าเลยค่ะ จั่งได้กิน หอมดีๆ นะคะนี่ คาวตอง กินกับข้าวปุ้น กินกับลาบ กินกับลาบกับก้อยแฮ่งเข้ากันดีค่ะ แซ่บ เส้นยาวค่ะมื้อนี้ ม้วนดีดี ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาป่าค่ะ แซ่บคักคือเก่านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ